ดู เดี๋ยวไล่ตัวปวนกันเนาะค่ะเนาะ มาหน่อยเฮาค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะพบกับช่องผู้เสียทำดี Channel ค่ะ วันนี้ค่ะก็เอาน้องว่าออกผูกค่ะเนาะนี่ค่ะกำลังมาตอนน้องว่าออกน้องว่า ตัวเล็กๆของเฮาเนาะค่ะเนาะปัจจุบันเราเขาหน้าปังเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เอาออกไล่เพิ่นออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ลูกเล็กเด็กแดงเพิ่นก็มาสอบสอบค่ะสอบมาไกลๆนะเขาเพิ่นเนาะค่ะ เขาเพิ่นกะ เริ่มสิสุกแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ตัวปวนกับ ลงไปหาหนู เดี๋ยวไล่ตัวปวนกันเนาะค่ะเนาะ มาหน่อยเฮาค่ะ ลงไปในเขาเพิ่นไปหาหนูหาหยังเดี๋ยวเขาเพิ่นเสียหายแล้วค่ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นออกมา กาแฟกาแฟเอาเลี้ยงเร็วเร็วกลับบ้านได้แล้วเร็ว นี่ค่ะทั้งน้องงัวน้องมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเราก็ต้องเอาเพิ่นออกไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เขาเพิ่นก็เริ่มสิสุกแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เริ่มจะได้เกี่ยวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยามกลางวันในกลางเว้นเนาะค่ะเนาะเราก็ต้อง อ่ามา คอยเบิ่งหนองวัวเฮาเนาะค่ะเนาะว่ามันมาไก่เขาเพิ่นแล้ว เขาเพิ่นก็ได้ผลแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปหางัวงัวก็มักแท้เพราะว่า บ่มีสิกินแล้วเนาะค่ะเนาะพวกหญ้าพวกหยังก็บ่ปงบ่ งอกให้เฮาได้ ให้งัวน้องวัวเฮากินเนาะค่ะเพราะว่าฝนก็บ่ตกเนาะค่ะ เพิ่นยังเขียวๆเพิ่นก็สอบมาเลาะเนาะค่ะเนาะ เขาเพิ่นกำลังจะได้ผลแล้วเนาะค่ะ สิได้เกี่ยวแล้วค่ะเริ่มเหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาเพิ่นก็ ใส่ได้อยู่เนาะค่ะเนาะกะห่วงกะลายอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะ เขาหน้าปังเพิ่นเพิ่น ค่ะเอากะมาไล่น้องงัวกับน้องมาเขาออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะคุณ สามปวนค่ะ งัวหน่อย เพิ่นมาไกลๆเขาก็อย่าเพิ่นหลอดเข้าไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นล้อมไว้กะ กันงัวใหญ่เนาะค่ะเนาะงัวตัวเล็กๆของเฮาอย่าเพิ่นเขาไปกิน หญ้าไกลๆนี่นะคะ ค่ะย่านเขาไปกินเขาเพิ่นเพราะหญ้ารอบๆก็งามๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีน้ำแล้วก็ หญ้าเพิ่นก็เลยงาม ข้างๆหน้าเพิ่นเนาะค่ะ งัวใหญ่บ่ย่านปานใดดอกค่ะเพราะว่างัวใหญ่เพิ่นก็ เพิ่นล้อมไว้งัวใหญ่เพิ่นก็ เข้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นย่านสาย ไฟเนาะค่ะเพราะว่า งัวน้อยๆเพิ่นบ่ฮู้เรื่องเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิหลอดเข้าไปได้เนาะค่ะ พูนเฮาไล่เพิ่นออกไปฮอดพูนแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้องคอยเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวของเพิ่นสิเสียหายเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนบรรยากาศเช้านี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมละค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศขมุกขมัวเนาะค่ะมีเมฆมีฝน อ่ามีเมฆฝนอ้อมอยู่เนาะค่ะเนาะ อ่า พระอาทิตย์ค่ะยังไม่ขึ้นเนาะค่ะเนาะค่ะตะเวนไม่ทันขึ้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็รอบนี่ค่ะก็มีแต่เมฆเนาะค่ะเนาะมีแต่เมฆฝนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะแต่ว่าบ่ตกที่เฮาเนาะค่ะเนาะแต่ตกที่อื่นนี่ค่ะบรรยากาศเช้าๆนี่ก็เป็นจังซี่นะคะ นี่ค่ะเป็นจังซี่มาหลายมื้อเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ตกรอบรอบรอบอยู่อ่าบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่าบ่มาฮอดอ่าทุ่งบ้านเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ใต้สวนเผาของเฮาเองเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นแล้วค่ะก็บ่ตกก็แนมเห็นเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นตกฝนก็ได้ แต่เพิ่นมาบ่ฮอดเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ น้องงัวน้อยของเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ เพิ่นก็สิไปในเอ่ยอายเพิ่นเลาะไปนำ อ่าใกล้ๆเขาเนาะค่ะ เพิ่นโต บ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะโตเพิ่นน้อยเพิ่นก็ย้านเพิ่นลอดเข้าไป เขาเพิ่น นี่ค่ะ เพิ่นหากินในก่อนขี้ไถเนาะค่ะเนาะเพราะว่าก่อนขี้ไถมันก็มีหญ้าน้อยๆกำลังงอก ก็มักแท้ๆเนาะค่ะนี่ค่ะมันก็อยู่ติดกับนาปังเพิ่น ก็ต้องค่อย มาเบิ่งเนาะค่ะ น้องหมาของเฮาก็ออกมาในเฮาแต่เช้าเนาะค่ะมาหาแลนเล่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็มาผูกน้องงัวเฮาไว้อยู่ไกลๆนี่แหละเนาะค่ะนี่ค่ะ ออกมาแล้วสองขอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะยังอีกบ่ทันออกมาก็มีเนาะค่ะเนาะเฮาก็ผูกไกลๆไว้ เฮายังบ่ทันได้วางมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว สายๆเฮาก็สิออกมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้คือเจ้า อ่าต้นกะกับเจ้าดอกบัวเนาะค่ะเนาะ อันนั้นกระต่ายกับหัวด่างเนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮาไล่ผลออกมาใกล้แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็ สิเข้าบ้าน ค่ะไปหากี่เขาก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยออกมาเบิ่งคนใหม่เนาะจ้ะ นี่ค่ะ ต้นกาแนมหยัง นี่ค่ะสามปวนนี่ค่ะ นี่ค่ะจ้อมปวนค่ะ มากันได้โยกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มาหน่อยของเฮาก็เริ่มโตแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ ออกมาทงกะ เล่นในกุ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ม่วนสนุกสนาน ค่ะนี่คือเจ้าเป่า เจ้าเป่าไปใกล้ในเขาบ่ได้เนาะค่ะนอนกินขี้ดินอยู่แถวนี้เนาะค่ะเป็นบ่เจ้าเป่า ยังบอกเพิ่นยังอันนั้นดูดูดูเพิ่นดิ เพิ่นเฮ็ด นอนกินขี้ดินอยู่นี่เด้อ เด้อเจ้าเป่า ค่ะเพิ่นไปใกล้ในเขาบ่ได้ค่ะขาบ่ทันได้แข็งแรงปานใดเนาะค่ะ แม่นบ่ หืม หนูไปใส่ใกล้ในเขาบ่ทันได้แม่นบ่ ค่ะนอนเล่นอยู่แถวนี้เดี๋ยวถามหมู่เพิ่นมาหาเนาะค่ะเนาะ อยากไปในเขาอยู่ยางแป๊บเดียวก็นอนเนาะค่ะ แนมหน้า หืม นี่ละ ดูดูดูหนูหนูหนูน้องม้านี่ก็คักคักเนาะค่ะ นี่ค่ะ คักคัก แล่นมาสั่นแล่นเล่นก็สัวแอบมากันยังมาในกุนเนาะค่ะน้องม้าของเฮานี่ค่ะ ค่ะ เจ้าเป่าเพิ่นแนมน้องม้า ค่ะ อ้าวสิไปใส่นั่นสิไปเล่นในน้องม้าบ่ไม่เจ้าเป่า เพิ่นสิไปหยอกน้องม้าเนาะค่ะเนาะ อ้าวสิไปหยอกเขาบ่ได้เด้อเขาสิกัดเอาเด้อ ค่ะ เห็นน้องม้าบ่ได้คือกันเนาะเจ้าเป่าเนาะเพิ่นมีเพื่อนเล่นเนาะค่ะเนาะหมู่เพิ่นลงไปข้างล่างเบิดเนาะค่ะ เพิ่นอยู่ใต้สวนเผากับแม่เพิ่นเนาะค่ะ สิไปหยอกน้องม้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เจ้าเป่าของเฮา อย่าไปไกลเขานะ นี่ค่ะ งัวหน่อยกับน้องม้าของเฮา ค่ะ ค่ะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของเฮาโพเซนน้ำดิน Channel ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปใหม่ต่อไปเลยค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ